สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ ที่น่ารักและก็ผู้ปกครองทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆนะคะ เข้าสู่รั้วโรงเรียนชะอวดวิทยาค่ะ
ห้องชมพูค่ะ
วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ ไปในโรงเรียนชะอวดวิทยานะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆตามคุณครูนะคะ ไปดูสถานที่ต่างๆได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆได้เข้ามาไปในรั้วโรงเรียนชะอวดวิทยาแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เด็กๆจะได้เจอนะคะ ก็คือ ตึกประถมวัยนะคะ
ค่ะถัดจากตึกปฐมวัยนะคะ เด็กๆเข้ามาถึงก็จะเจอสนามเด็กเล่นกลางแจ้งนั่นเองนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ตามคุณครูนะคะ ไปดูสถานที่ต่อไปเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
สระว่ายน้ำของโรงเรียน เป็นสระว่ายน้ำที่ได้มาตรฐานแห่งเดียวในชะอวด
แล้วก็มีสองสระด้วย มีทั้งสระเล็กแล้วก็
สระใหญ่
รอเด็กๆอยู่นะคะ
ต่อไปคือห้องภาษาต่างประเทศ
ห้องเรียนติดแอร์
เรียนรู้โดยตรงกับเจ้าต่างชาติ เราก็มาเจอกับห้องภาษาจีนค่ะ
ห้องที่มีเหล่าสื่อที่ใจดี และก็ภาษาจีนที่หลากหลายคำศัพท์สนุกๆ รอเด็กนักเรียนอยู่ค่ะ
ค่ะ เราก็มาเจอกันในห้องวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ
ซึ่งห้องวิทยาศาสตร์นะคะ จะเป็นห้องนะคะสำหรับให้เด็กๆได้ทดลองวิทยาศาสตร์ที่แปลกใหม่อยู่สม่ำเสมอนะคะ ห้องนี้เด็กๆจะชอบมากเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นห้องสื่อการเรียนรู้ปฐมวัย
ที่มีสื่อหลากหลาย และในมุมสร้างสรรค์ที่หลากหลายให้เด็กๆได้เรียนรู้ นี่คือบ้านบอล
สนามเด็กเล่นติดแอร์
สนามเด็กเล่นติดแอร์
ที่มีหนึ่งเดียวในอำเภอชะอวดแล้วก็มีของเล่นที่หลากหลาย
เราให้เด็กๆมาเล่นกันอยู่นะ
นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมนะคะ เคลื่อนไหวในจังหวะนะคะ มาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวในจังหวะพร้อมกับคุณครูกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา
วันนี้ดีใจจะได้ไปโรงเรียน ไม่ต้องเรียนออนไลน์ เรียนในวันเดียวก็ไม่ได้ไป สุดท้ายต้องเรียนที่บ้าน อยู่แต่บ้านทุกวันไม่รู้จะเล่นกับใครจับโทรศัพท์ทีไรแม่ก็บอกแต่ทำงาน คิดถึงเพื่อนทุกคนไม่ได้เจอตั้งนาน คิดถึงโรงอาหารและสนามเด็กเล่น อยากไปโรงเรียนก็ไม่ได้ไป ชุดนักเรียนใหม่ยังไม่ทันเก่ารองเท้าถือมาอีกทั้งกระเป๋ายังไม่ทันเก่า ต้องเก็บเข้าตู้จะเรียนออนไลน์เน็ตก็ไม่มี เน็ตช้าทุกปีหมุนติ้วติ้วอยู่ อยากเจอเพื่อนๆอยากเจอคุณครูก็ยังไม่รู้ จะเปิดเรียนวันไหน อยู่แต่บ้านทุกวันไม่รู้จะเล่นกับใครจับโทรศัพท์ทีไรแม่ก็บอกแต่ทำงาน คิดถึงเพื่อนทุกคนไม่ได้เจอตั้งนาน คิดถึงโรงอาหารและสนามเด็กเล่น อยากไปโรงเรียนก็ไม่ได้ไป ชุดนักเรียนใหม่ยังไม่ทันเก่ารองเท้าถือมาอีกทั้งกระเป๋ายังไม่ทันเก่า ต้องเก็บเข้าตู้จะเรียนออนไลน์เน็ตก็ไม่มี เน็ตช้าทุกปีหมุนติ้วติ้วอยู่ อยากเจอเพื่อนๆอยากเจอคุณครูก็ยังไม่รู้ จะเปิดเรียนวันไหน อยากไปโรงเรียนก็ไม่ได้ไป ชุดนักเรียนใหม่ยังไม่ทันเก่ารองเท้าถือมาอีกทั้งกระเป๋ายังไม่ทันเก่า ต้องเก็บเข้า จะเรียนออนไลน์เน็ตก็ไม่มีเน็ตค้างทุกปีหมุนติ้วๆอยู่ อยากเจอเพื่อนๆอยากเจอคุณครูก็ยังไม่รู้ จะเปิดเรียนวันไหน
บ้างคะสนุกไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากสนุกแบบนี้นะคะ เด็กๆก็ต้องมาสมัครเรียนที่โรงเรียนชะอวดวิทยานะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพราะลูกของท่านคือลูกของเราค่ะ ถ้าเด็กๆอยากสนุกแบบนี้ค่ะ มาสมัครเข้าเรียนกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย